รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะสวัสดีเช้าวันเสาร์วันหยุดแบบนี้ และแน่นอนค่ะช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาของรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลและทีมงานที่จะออกเดินทางไปตามวัดต่างๆนำเรื่องราวดีๆและที่สำคัญค่ะเราจะพาทุกท่านนั้นไปทำบุญพร้อมกับเราวันนี้เริ่มต้นกันที่ใดติดตามค่ะ
วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมมาร่วมอนุโมทนาบุญในงานทอดกฐินสามัคคีและงานตักบาตรเทโวพระสงฆ์109รูปณวัดโคกมะตูมตำบลหนองไข่น้ำอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีซึ่งในปีนี้มีพุทธศาสนิกชนมาร่วมทำบุญกันเป็นจำนวนมากนอกจากนี้ภายในงานยังมีผู้มีจิตศรัทธาได้นำข้าวปลาอาหารคาวหวานมาออกร้านโรงทานมากกว่า100ร้านเพื่อรองรับผู้มาร่วมงานซึ่งมากันอย่างล้นหลามกิจกรรมเริ่มจากขบวนนางรำนำองค์กฐินของประธานเข้าสู่มณฑลพิธี พิธีบวงสรวงเทพเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์พิธีแห่องค์กฐินรอบอุโบสถจากนั้นเป็นพิธีถวายผ้ากฐินสำหรับในปีนี้ได้รับเกียรติจากคุณกันธิการวัฒนาเรืองฤทธิ์ให้เกียรติมาเป็นประธานทอดกฐินสามัคคีรายละเอียดจะเป็นเช่นไรเราเข้าไปกราบนมัสการพระครูวิทิตอรรถการหลวงพ่อชมเจ้าคณะตำบลหนองไข่น้ำเจ้าอาวาสวัดโคกมะตูมพร้อมรับฟังธรรมะและชมกิจกรรมดีๆที่น่าสนใจกันเลยค่ะ
ขอเจริญพรท่านผู้ชมและผู้ฟังรายการส่องธรรม วันนี้วัดโคกมะตูม ตำบลหนองไข่น้ำอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี ได้จัดงาน อันเป็นมงคล ทอดกฐินสามัคคี ตักบาตรพระร้อย ซึ่ง ก็มีคณะญาติโยมศิษยานุศิษย์ท่านสาธุชนทุกท่านได้มาร่วม ทำบุญกัน นะจะเป็นการออกโรงทาน หรือจะมาร่วมทำบุญ ทอดกฐิน และมาร่วม ถวายบูชาสักการะ พระพุทธเจ้าและองค์เทพเทวดา ซึ่งวันนี้ในช่วง 8:59 น.ก็มีพิธี บูชาสักการะหรือว่าเทวตาพลี แก่องค์เทพเทวดาและองค์พ่อจตุคามรามเทพ และบูชาหลวงพ่อพุทธมจักร แล้วก็ต่อเนื่องจากพระคุณเจ้า109รูป มา รับบิณฑบาต ข้าวสารอาหารแห้งและสิ่งของต่างๆและได้ถวายภัตตาหารเพลแด่พระเจ้าประสงค์จำนวน109รูป ก็ขออนุโมทนาสาธุซึ่งการทำบุญในวันนี้ถือว่าเป็นการละทานและจำกัดการ เวลาเรียกว่าการละทาน และถวายให้แก่พระสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษา ถ้วนไตรมาสในอาวาสวัดโคกมะตูม ส่วนการทำบุญทอดกฐินนี้นั้น ได้รับอานิสงส์ทั้งผู้ถวายและผู้รับ ก็เรียกว่าพระคุณเจ้าก็ได้รับอานิสงส์ ญาติโยมผู้เป็นเจ้าของทานก็ได้รับอานิสงส์เช่นกันถือว่าเป็นบุญใหญ่เพราะฉะนั้นอาตมาภาพ ก็ได้รับความ อุปถัมภ์ จากคุณ กันธิการวัฒนาเรืองฤทธิ์หรือว่าคุณกิมได้ เป็นประธานในการทอดกฐิน ในปีนี้ ร่วมกับคณะศรัทธาญาติธรรมสายบุญทุกๆท่าน ที่ได้มาร่วมทำบุญที่วัดโคกมะตูมปัจจัย ซึ่งเป็นบริวารกฐิน นี้นั้น ทางวัดก็จะนำไปสร้างวิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ซึ่งขณะนี้กำลังก่อสร้างอยู่ในท้ายที่สุดนี้ ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์ และบุญกุศลที่ อาตมาภาพได้บำเพ็ญมาตลอดถึงคณะศรัทธาญาติโยมได้ร่วมทำบุญ จงมารวมกันเป็นตบะเดชะพระวปัจจัยส่งผลดลบันดาลประทานพร ให้ท่านสาธุชนที่ชมรายการอยู่ทางบ้านและท่านสาธุชนที่มาร่วมงานในวันนี้ จงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงทุกคนทุกท่านเทินเจริญพร
ข้าพเจ้า ชื่อกันธิการวัฒนาเรืองฤทธิ์วันนี้ถือฤกษ์งามยามดีมาร่วมบุญ ที่วัดโคกมะตูม ทำบุญทอดกฐินเป็นประธานการที่โยมได้มา เป็นประธานที่วัดนี้ด้วยเรื่องความศรัทธา พระครูวิทิตอรรถการและขอให้ทุกท่านที่มาร่วมบุญร่วมทำกฐินบวงสรวงพญานาควันนี้ให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองอายุมั่นขวัญยืนตลอดทุกกาลนานเทอญสาธุ
และทั้งหมดก็คือเรื่องราวของรายการส่องธรรมประจำวันนี้ค่ะหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าวันนี้หลังจากจบรายการแล้วทุกท่านจะรู้สึกว่าอยากจะเดินทางไปตามที่เรานั้นได้แนะนำค่ะเรื่องราวดีๆและรายการส่องธรรมท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมย้อนหลังได้นะคะตามช่องทางที่ขึ้นไว้ค่ะรวมจนถึงการพูดคุยกันด้วยรัตมณีกังวานไกลและทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ